สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนครับ
ที่ villa merry number one
villa merry Number One นะครับ หลวงพระบางประเทศลาวนะครับ เราจะมาทำการรีวิวห้องให้ท่านได้ชมกันนะฮะอาเก๋จัดการพาดู ที่นี่มีอะไรบ้างอ่า
นี่เป็นห้อง
อ่า
สี่
สี่คน
สี่คน
ห้องสี่คนได้นะครับ
มีระเบียงนะคะ ตรงนี้จะติดกับ
แม่น้ำคาน
แม่น้ำคานใช่
เราจะมีสองผัวเมียนั่งอยู่นะครับมา
เราคิดว่าจะกลับยังไงดี
<laughs> อ่าพาดูห้องน้ำครับ
ที่จะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะ
ถือเป็นห้องที่สำคัญนะครับ โอ้โห มีจากุชชี่น้ำอุ่น
แต่ว่าถ้าคือสำหรับใครที่ไม่อาบน้ำในอ่างก็คือต้องเข้าไปยืนในอ่างแล้วล่ะ
<laughs> ซึ่งไม่จำเป็นเท่าไหร่
ซึ่งก็ค่อนข้างจะไม่สะดวกนิดนึง
เออ
ค่ะแล้วก็ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าไฟข้างในเปิดยังไง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวมาศึกษาที่หลัง อ่า
อ่าไป
ห้องน้ำก็ประมาณ
นี่ก็คือนี่นี่ถูขี้เล็กไปนิดนึงสำหรับไซส์ฝรั่ง
โอเค นะครับสำหรับตูดพวกเรานะฮะ
อ่าแล้วก็นี่ค่ะมีมุ้งมีมุ้งเหมือนใน
สวยงาม ไปสุ
ในบ่วงมันจะถอน
อ๋อผมจะถอนเอ้ยมันเรื่องอะไรเนาะผมจะถอน
แล้วไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะ
อ๋อ นี่ก็มีทีวีนะครับ
มีทีวีไม่ใหญ่มากเป็นยี่ห้อ
วิท
เจ วี ซี
มี True Vision
นี่นี่
มี True Vision มีช่อง Discovery ต่างๆ นะฮะ
ในตู้เย็นก็จะมีเอ่อ
นี่ก็จะมี อ่ะตู้เย็น
มีน้ำให้สามขวด
อืม น้ำให้สามขวด
แล้วมีกระทิงแดง
โอเค
อันนี้ก็เป็นส่วนที่นั่งนะฮะ
เตียงเป็น double bed สองอัน
ตอนนี้ไอ้ตรงนี้ค่อนข้างแคบไปนิดนึง
อืม
เพราะว่าเวลาเดินก็ต้องตะแคงเอาตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าไม่มีฝาปิดนะฮะ
อันนี้เป็น อ่า ตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไร มีกระจก ตู้เสื้อผ้า
เราจะมาดูข้างนอกค่ะ
มีมุ้งนะฮะ เตียงนอนก็โอเค มีแอร์ ไปดูข้างนอกกัน บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะฮะ
อ้าว ทำไมทำไมกินแล้วล่ะ
ก็มานั่งสอยส้มตำกันได้นะฮะ
หลังจากทำเป็นคลิป
อ่ะโชคดีหวัดดีโชคดี เอ้ยหวัดดี โอเคป่ะ ดีไหมชอบไหม
นั่งนั่ง
โอเค โอเค
ที่หลังมันต้องพาพาป่ามาแบบนี้ บอกพ่อมา
ทีหลังต้องคุยกันหน่อยเว้ยว่าต้องคุยกันว่าเออถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวป๋าจะไปไหมฮะ
เออ อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศของแม่น้ำคานนะครับ
ระวังขวดเบียร์หล่นเลย
อ่า นี่เป็น riverside ครับเป็นห้อง
ไม่ชอบเลยอ่ะเบียร์
riverside
กลิ่นแรง
อ่ะ สรุปแล้วราคา
พันแปดเท่าไหร่นะ
พันแปดร้อยบาท สี่คน
แปดร้อยบาทนิดๆสี่คนที่จริงตอนจองไปมันเป็นห้องสามคนแล้วแล้วขอเตียงเสริมเตียงหนึ่ง
เออ เออ แต่มาจริงมันเป็นสี่เตียง
เออสี่เตียงก็เลยรู้สึกผิดหวังมากเลย
อ้าว
เพราะว่าแทนที่จะได้สามคนแล้วเป็นเตียงเสริมก็ดันได้เตียงสี่คน
เออ น่าเสียดายเนอะทุย
อะไรนี่อะไรนี่แม่
อ่ะ ดูฮะ ยังไง บันทึกโดย iPhone ซะด้วยนะ iPhone สี่ เอส
เออเมื่อคืนนอนหลับ
โอเค
หมาแห้ง
ดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่ง
นี่คือเนื้อควายใช่ไหม
นี่ก็เป็นประตูออกไป ปั๊บ
เนื้อควายแห้ง
จบการรีวิวโดยเหยี่ยวลาวนะครับ ติดตามการรีวิวของเราได้ที่ MrTeaback Channel on YouTube สวัสดีครับ